ท่านผู้ฟังเดียวนะครับ วันนี้วันที่ 29 เมษายนดูอุณหภูมิอากาศร้อนขึ้นมากกว่าเมื่อวานนี้ นะคลิกดูอุณหภูมิสูงถึง 43 องศา <laughs> ไม่เบา วันนี้จะเอาสารมาฝากท่าน ว่าด้วยภาพทั่วๆไปภายในพิพิธภัณฑ์ พญานาคนะครับ หรือภายในท้องพญานาค มาดูว่าโดยทั่วไปนั้นจะมีภาพอะไรบ้าง นอกจากจะเป็นตำนาน กวนกฤษณบุตรนำมาฝากท่านไป2 ครั้งแล้ว วันนี้ไปดูภาพทั่วไป ไปดูเลยครับว่าภายในทั่วไปมีอะไรบ้างครับ ที่ท่านเห็นนี่เป็นฐานความรู้ว่าด้วยเรื่องงูต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงูภายในประเทศหรือ งูต่างประเทศ ท่านผู้สนใจใฝ่รู้เกี่ยวกับเรื่องงู จะมาดูในฐานนี้นะครับ ฐานนี้จะว่าด้วยการเกิดพายุทอร์นาโดนะครับ ท่านที่ไม่เคยเห็นก็จะมาดูนี่เป็น ฐานการแสดงการจำลอง นะเกี่ยวกับพายุ ทอร์นาโดนะครับ พายุแบบนี้มักจะเกิดในต่างประเทศจะมากกว่านะครับ เมื่อมันเกิดที่ใด ก็จะนำความหายนะมาสู่ตรงนั้นนะเพราะพายุนี่มันมีความรุนแรงนะครับ ก็ดูแล้วก็เหมือนจริงนะครับ การเกิดพายุทอร์นาโดนะครับ เอามาถึงตรงนี้เป็นฐานว่าด้วยงูอย่างเช่นเดิมนะครับ ดูให้ดีๆสังเกตดูให้ดีๆงูตัวจริงหรืองูตัวปลอม <laughs> อ้าว เท่าที่เห็นภาพนี่งูเท่าที่เห็นนี่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกอสรพิษ คือพวกมีพิษนะครับ นี่ อันนี้เป็นเจ้าป่าเจ้าดงอันนี้ที่เห็นนี่ นะ พิษมหาศาลทีเดียวนะครับ นี่เช่นเดียวกันนะครับ งูพวกนี้นี่ สมกับว่ามาดูพิพิธภัณฑ์ พญานาคนะครับ มันก็จะหนักไปเรื่องของงูซะมากกว่านะครับ นะ งูนี่ ถ้าเป็นงูยักษ์อย่างของจีนอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นพวกมังกรเลยนะ แต่เป็นของไทยนี่ก็คือพญานาคกันแหละ พญางูนะครับอันนี้เป็นฐานความรู้ต่างๆของ พี่น้องชาวจังหวัดยโสธรนะครับ ตอนนี้มาดูเกี่ยวกับการเคลื่อนไหว
งูจริงงูปลอม
นะการเลื้อยของงูนะครับ นะ ว่างูมันเคลื่อนไหวไปมาอย่างไรนะท่าทางสง่างาม เหมือนนางงามจักรวาลเดินบนเวทีไหม <laughs> นะได้ความรู้เยอะนะท่านที่มาชม พิพิธภัณฑ์ พญานาคเนี่ยได้ความรู้มากทีเดียวนะครับท่านมาแล้วท่านไม่เสียเที่ยว ได้ความรู้ว่าในงูเนี่ย หลากหลายทีเดียวนะครับ เรียกว่าคุ้มค่านะมายโสธร ทีไรมาแวะที่นี่แหละพิพิธภัณฑ์พญานาคหรือไม่ก็พิพิธภัณฑ์พญาคันคากนี่แหละ นะได้ความรู้นะสนุกเพลิดเพลินนะ
งูพิษนะเนี่ย
<laughs> เอา ก็คงเป็นภาพทั่วๆไป ที่เอามาให้ชมนะครับนะจากที่เมื่อคราวที่แล้วดู ตำนาน กวน เกษียณสมุทรคราวนี้มาดูภาพทั่วๆไป นะครับ ก็ได้ความรู้เยอะนะครับนะมีภาพประกอบอะไรมากมายคนที่ เป็นนักศึกษานักวิชาการที่มาดูนี่ดูอย่างละเอียด โอ้ความรู้มากมหาศาลทีเดียวเอาไปไม่หมดเลยนะครับ นะเป็นความรู้หลากหลาย นะ ที่ เอามาบันทึกไว้ในผนัง ภายในพิพิธภัณฑ์ พญานาคนะครับเยอะแยะนะครับ คุ้มค่า ท่านมาชมไม่ผิดหวัง นะครับก็ขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งที่มา ติดตามรับชมคลิปจากสวนนะครับนี่เป็นการนำมาเพื่อเผยแพร่กิจกรรมพิพิธภัณฑ์การท่องเที่ยวของจังหวัดยโสธรขอบคุณที่ติดตามชมครับขอบคุณครับ